คือไอคอนนะครับ ของ Vyse เว็บ เดินผ่านปุ๊บคือล็อกเลยอ่าฮะ อันนี้ skill Q บายเหรอโอ้ยบายเล่นได้หลายจุดเลยนะดักหน้า warp ยังได้ <laughs> ดักหน้า warp ยังได้เลยครับนะเลเซอร์วายเว็บ อ่าฮะ detonate อันแน่ มาจนได้ skill Plants vs Zombies กู spike นะฮะ ใครเคยเล่น Plants vs Zombies มั้งครับนะ ติด spike เหล็กนะ โอ้โหและนึกดูนะ molly สักลูกใช่ไหม อ่ะทีนี้รู้หรือยังทำไม Snake Bite มันถึง decrease วง มันถึงทำวง Snake Bite ให้เล็กลงคุณดูนะ คุณดูวงอันนี้นะเนี่ยคุณดูวงอันเนี้ยมันพอๆกับ Snake Bite อันเก่าเลยถ้าไม่ลดวง Snake Bite ผมบอกเลยตายหาแน่นอนลงอันนี้พร้อมกันอะตายหาแน่นอน <laughs> E R cross ปึ๊บ อ๋อแต่อันนี้มันติดได้ อือฮึ เป็น Sentinel ตัวแรกที่มีแฟลชนะครับ อันนี้ติดมุมสูงได้ ปึ๊บ แต่แฟลชสวยที่สุดนะ Steel Garden นะครับสวนเหล็ก ปึ๊บ และนี่ล็อกปืนหลัก เนี่ยครับล็อกปืนหลัก เวลากี่วิ7 วิไหมถึง7 วิไหม ปึ๊บ เนี่ย ยิงไม่ได้แต่เนี่ยอันเนี้ยได้นะมันคงไม่ถึงขนาดแบบทั้ง site หรอกเต็มที่คือแบบ หน่อยนึงอะครึ่งนึง อ๋ออันนี้ใช่ไหมปุ๊บ โอ้ใหญ่อยู่เนี่ย ทั้ง site เหรอ ไหนเทียบระยะกับตัวอื่นดิ ถ้าเทียบกับ ulti ตัวอื่นเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ น่าจะขนาดประมาณ Reckoning มั้งถ้างั้นเนี่ย มันน่าจะประมาณจัตุรัสแล้วออกมาครอบประมาณนี้ น่าสนใจ เจ้า KO ไหม KO ใหญ่สุดแล้วครับเนี่ย KO คือแบบ <laughs> โอ้ยไม่น่าถึง ถ้าดูจากรูปเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสุดตรง CT นะมันสุดตรง CT แต่ retake bomb เล็กเนี่ยซูบารุแยกลิงก์มาเหมือนเดิมนะแต่ retake ตรงโซน อ๋อ นี่ไง โอเค ของ Official นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันติดข้ามกำแพงได้ ดึงมาวางใหม่ได้ มีสองอัน บีบ choke point เขาจะดึง meta CT กลับมาไหมอ่ะเผื่อใครอยากดูครับ ใช่ ตัวมันเล่นตัวเดียวบอกเลย การ fight ไม่ต้องหนักมากนะครับ งงว่ามันทำงานยังไง feel แบบป้อมไก่คิวจอยไหม มีคนเดินมาแฟดถึงจะแตก น่าจะต้อง contact ก่อนมั้งครับ ถ้าจะไม่ผิด หรือว่ากดให้มันทำงาน น่าต้อง detect คนก่อนนั่นแหละ แต่มาเล่นกัน choke point ได้เยอะอยู่ เซนที่ไม่ค่อยเหมือน ผมว่าเหมือนอยู่ เพราะว่า option มันดัก choke point ได้โอเคอยู่ แต่อย่าลืมครับ option เล่นแบบตัวแบบเซนอะมันต้องพึ่งจังหวะ one on one เยอะ เพราะงั้นแล้ว
As well here, and I am back here on the desk
เรื่องการ fight ของตัวแบบเนี้ยผมมองว่า
very special guest, Coach.
ถ้าสมมุติตัวแบบ Meteor
How was the Fan Fest?
ใครกะเทค
Agree there, so enjoyed myself, met a lot.
จอห์นคิวทีเล่นโอ
Yeah, and I'm so happy you're here with us.
้
But
จอห์นคิวทีเล่นน่าจะดีกว่าเดดล็อกอะ
I mean,
hot take นะน่าเล่นดูดีกว่าเดดล็อกเยอะเลยจอห์นคิวทีเล่นไอตัวเนี้ย <laughs> วอล skill Q ถ้าเอาจังหวะแฟดใช่ไหมจังหวะ combo flash อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันเล่นได้จังหวะเบรก ถ้าเป็นใน pro play นะจังหวะเบรก
Win for the
แต่ถ้าเป็นใน casual จังหวะปกติเงี้ยเหรอผมว่าเล่นตัด option ได้เยอะอยู่หลาย map ซึ่ง Icebox เนี่ย adapt ยากอยู่ เพราะว่ามุมการเล่นอะไรต่างๆ มันยังเยอะอยู่เนี่ยโซนการเล่นอะไรต่างๆ มันยังหลุดโซนได้เยอะอยู่ ผมว่าใน Icebox เนี่ยใช้ไม่ค่อยคุ้ม
I thought as soon as Mr.
แต่ถ้าเป็นแบบ Ascent แบบบายอะไรพวกเนี้ยอาจจะพลิกแพลงได้เยอะ งี้ Deadlock แทบตกงานเลย ไม่ลองคิดกลับกันดิจังหวะตัวแบบนางเนี่ย สมมุติคุณเล่นเป็นจังหวะ combo ใช่ไหมจังหวะ combo stack site เปลี่ยน Vyse หรือว่า Deadlock ไป site อื่นสักตัวหนึ่ง คุณอย่าลืมนะ ข้อดีของไอ้สองตัวเนี้ย skill มันไม่น่ามีระยะทั้งคู่เนาะไอ้สองตัวเนี้ยถ้าให้เดา skill ไม่น่ามีระยะทั้งคู่ เพราะงั้นแล้ว สมมุติเนี่ย จังหวะโซนแบบนี้ Sonic Sensor แล้วก็อันนี้เป็นแฟดของ Vyse นี่เป็นแฟดของ Vyse และทิ้งตัวไว้ back site สักตัว เล่นเป็นจังหวะตัดเบรกให้ จังหวะตัดเบรกให้ อันนี้เป็น skill Q เนี่ยมันเล่นรวมกันได้ แต่มันก็จะขาด option ตัวอื่นไป คุณจะตัดตัวแบบไหน smoke ก็ต้องมี ถ้าเซนสองตัวก็ต้องเลือกอีนี้ให้เหลือตัวเดียวครับ หรือใน Icebox เนี่ย ใช้เป็นจังหวะบีบช่วย meta Sentinel กลับมาใน Icebox งั้นเหรอ ตัวนางไม่ได้มีpost plant แบบ Deadlock นะครับ แต่ผมว่าจังหวะบุกอะเล่น delay แบบเมื่อกี้ได้เว้ย ไอเดียออกคล้ายๆแบบ Deadlock ได้ ส่วน option เรื่อง CT อะไรพวกเนี้ยผมมองว่าจังหวะเบรกและตามด้วย gunfight อะไรพวกเนี้ยยังจำเป็นอยู่ มันไม่ใช่แค่ว่า skill มันจะทำงานอย่างเดียว แล้วมันแบบตัดเรื่องแบบรูปแบบการเล่นทุกอย่างไปเลย ต้องนึกภาพให้ออกก่อนนะครับ ในเรื่องของ casual skill อะไรพวกเนี้ยมันทำงานในเรื่องของการเบรกจังหวะเล่น และหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นจังหวะตัด kill ส่วนใน casual แบบเนี้ยเล่นเป็นจังหวะดึงช่วยปั่นป่วน ออกจังหวะเป็น make play adapt จังหวะพวกนี้ให้มันเล่นเร็วขึ้น หรือว่าเล่นแบบพลิกเกมอะไรพวกนี้ ซึ่ง movement มันจะเร็วกว่าในแข่งอยู่แล้ว และอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยกรุ๊ปเป็นในเรื่องของการเล่นแบบเป็นตำรับตำราเท่าไหร่นะ